ผมท่านด้วยนะครับนี่คือกับอัพซิงวันนี้ผมจะมารีวิว add-on ปืนกันอีกเช่นเคย นี่คือท่าแอนิเมชันท่ายืนอยู่เฉยๆนะ ผมไม่รู้ว่าถ้าเราวิ่งแล้วมันจะขึ้นเปล่านะ แต่คือไอ้ท่าแอนิเมชันนั้นอะถ้าเรา เป็นมุมกล้องบุคคลที่สามหรือเพื่อนเราเห็นอะมันก็เห็นที่เราแบบยกปืนขึ้นอะ มันจะเป็นแอนิเมชันอะ อเมชั่นอะไรวะ ลิ้นผ่านมาแล้วโอเค ผมมาอัด มุมดูถ้าวิ่งก็พันนี้นะ ถ้ายิงก็พันนี้ ถ้านั่งถ้าเล็งนะพันนี้ มุมกล้องบุคคลที่สามก็เป็นพันนี้ตลอดเลยนะ เห็นเหมือนที่เห็นเนี่ยทุกคน โอเคนะ คุยไปนี่ดีกว่าโอเค ถ้า ทำไมผมอัดเกมนี้ก่อนเพราะว่า PUBG 2 ผม ลืมอัปเดต <laughs> ผมจะกำลังอัปเดต PUBG 2 อยู่ ตอนนี้ผมบอกแล้วผมจะมาแก้มือ ใช่ และอีกอย่างหนึ่ง ดูแอนิเมชัน snipe ไปก่อนเลยนะ snipe ก็เป็นประมาณนี้นะ แล้วก็ ผมกำลังจะสร้าง map ปืนเนี่ยแต่ไม่ใช่ add-on นี้นะ เพราะ add-on นี้คือต้องกดที่ magazine เพื่อ reload ผมจะเอา add-on ปืนที่ผมรีวิวไปคราวก่อน นะเพราะว่า มันแค่คลิกที่ปืน มันจะ reload มันจะ reload ให้เอง ปืนนี้ผมชอบนะเพราะว่า มันมีกระดิกดิกอะกระดิกอะ แต่ add นี้ผมชอบมากเพราะว่าแอนิเมชันสวยแต่ถ้าเขาอัปเดตให้แบบ กดคลิกค้างแล้วมันจะ reload ให้ มันจะ ดีมากเลย ใช่อันนี้คือต้องมากดที่ลูกกระสุนแล้วกดค้าง นี่ถ้า reload ปืน เท่ ปืนคู่ snipe ถ้า reload อ๋อลืมโทษครับดึง อยู่กลางเกาะเลย นี่มีการสั่นอันนี้ก็ดูแล้วนะทุกคนนะเมื่อกี้ ปึ๊บแล้วปั๊บ สุดชัด อันนี้ยังไม่ดูทีใช่ไหมก็รออีกสักครู่แล้วผมจะคุยไปเรื่อย คุยไปจนกว่ามันจะขึ้นไม่ชัด โอเค คือ add-on เอาชีวิตรอด100 วันอะผมจะทำอยู่นะมัน lag มาก ผมไม่แล้วแต่มัน lag มากไอ้รอด100 วันอะนี่ขึ้นแล้ว นี่ไม่ได้ขึ้นทุกปืนเลยนะแล้วก็จะมีกล้องคนที่สามารถผมจะเปิดให้แค่2 อันก็กันจะได้ไม่เสียเวลาจะได้ไม่เสียเวลานะ เอาปืนนี้ น่าจะรอสักครู่ ช่วงนี้ผมก็เล่น ผมติด ARK นะ ARK Survival มือถืออะแล้วก็ Roblox ใช่ ผมติดเกมสองอันเนี้ย ถ้าผมไม่รู้ทุกคนจะดูเปล่านะถ้าลงมีขึ้นแล้ว มีปืนคู่บ้าง เห็นไหมเล็งเล็งเล็ง ปืนคู่โอเค ผมไม่ว่าทุกคนน่ะคิดดูไหมนะถ้าผมอัดเกม Ark Survival หรือเกม Roblox อ่ะหรือไม่ก็ พวก RV หรือเกมการ์ดพวกเนี้ยเพราะผมก็เล่นกับพี่ก่อนนะ เดี๋ยวผมจะขึ้นช่องพี่ก่อนไว้ฮะ ตรงกลางเลยก็กันนี่ขึ้นแล้วเห็นไหมมันจะเอาปืนไขว้กันโอเค ถ้าอยู่ก็ ขึ้นนะหน้า ทางไหนก็ขึ้น อันนี้ก็ขึ้น มันมีทุกแอนิเมชันอะทุกปืนเลย เห็นไหม ยิง มันจะมีแอนิเมชันทุกปืนเลยนะดูให้ผมจะให้ดูปืนทั้งหมด นี่คือปืนทั้งหมดนะมีAK ใช่ปะ AK47 แล้วก็ปืน AK เดียวปืนเขาปืนพกนะ ปืนพกนี่เท่อยู่ใช้ได้ แล้วปืนพวกบีบีกันเนี่ย แต่นี่ไม่ใช่นะ นี่สไน ผมก็ไม่จักพวกปืนหรอก นี่สไนเปอร์ A14 ลองสักหน่อยแล้วกัน แล้วก็พวกตูตีเนาะ ที่พี่เอกชอบเรียกกันนะ เรียกกันพี่เอก เฮ้ยอะไรแบบนี้มันเล็กจังอะโอ้ยเล็กก็จิตลิด ใช่อันนี้น่าจะ สไน เฮ้ยมีการดีเลยด้วยว่ะ โอเคนะผมจะบอกอย่างหนึ่งคือ ถ้าผมอัดเกมอื่นอะ ทุกคนอาจจะไม่ได้ดูกันหรอกเพราะคนไม่ชอบอะ อันผมจะลง Minecraft เนี่ยใช่ ผมอัดเกมไปด้วย มีเกมไหนลงผมก็ลง ไม่ต้องคิดอะไรมากลงอะไรก็ลง ลงหมด เย้อาจจะลง All Star Tower Defense ใน Roblox ก็ได้นะทุกคนอยากดูอะ โอเคนะ ผมอัดแค่นี้ ใช่ถ้าใครชอบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ผมด้วย วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
ส่วนวิธีการลงนะครับก็คือให้เรากดเข้ามาตรงที่ลิงก์ด้านล่างที่ผมทิ้งไว้ให้นะครับแล้วก็ กด ที่จริงมันจะขึ้นมาเน้นนะให้เรากดเลื่อนมาจะเจอตรงสีดำๆใช่ไหมกดเข้าไปเลย กดเข้าไปปุ๊บ รอสักครู่นะฮะ แล้วกดไปมันจะขึ้นพันนี้นะกดเข้าไปต่อ แล้วกดนี้ปุ๊บให้กดกาบาทแล้วก็รอ2 วินะ กดไปอีก โอเคเจอพันนี้ปุ๊บให้กด ตรง สีดำนะ กดเข้าไปเลย แล้วก็จะเจอพันนี้ให้กดดาวน์โหลดมาเลยนะคนนะดาวน์โหลดมาเลยนะถ้า ได้ยินเสียงลมหรือเสียงหายใจก็ต้องขออภัยด้วยนะ หลังจากโหลดเสร็จแล้วกดเข้ามาที่ แอปแตกไฟล์นะหรือ แอปไหนก็ได้นะกดนะกดเข้ามาเลยนะทุกคน แล้วกด รอสักครู่โอเค นี่ปุ๊บเมื่อตอนนี้พื้นที่ผมเหลือแค่9นะ กด ไปที่ที่เราโหลดมาให้กดนี่ใช่ไหมที่เราโหลดมาปุ๊บ ขอดูแป๊บนึงนะครับ โอเคจะเป็นนี่ ให้กดเข้ามาแล้วก็กด เลือก BP นะ กดแตกไฟล์ เลือกเส้นทางแล้วก็ หาตัวเกม Minecraft ตัวเกมแล้วก็กด เข้ามาปุ๊บ จะเป็นนี้ใช่ไหมกดตรง B มันเกิด ตัว B นะตัว B กดวาง โอเคกดวางแล้วกดตัว RP เหมือนเดิมนะ กดเลือกเส้นทาง กดไปที่ Minecraft เหมือนเดิมนะ กดมา แล้วก็ต้องไปหาตัว R นะตรงนี้ เมื่อกี้ตัว B ใช่ไหมนี่คือตัว R นะตัว R นี้ เนี่ยตัว R นี้นะกดเข้ามาปุ๊บ ให้กดตกลง ตกลงแล้วก็กดแค่นี้แล้วกดเข้าเกม Minecraft ได้เลย แต่ผมยังไม่เข้านะผมอะ ต้องรีบมากๆดูเวลาซะก่อน จะนอนแล้วโอเค ไปก่อนละไป ถ้าใครชอบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ผมด้วย ขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีครับ
And how careless we
Yeah. All day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay, we were alright, staying awake.